เคย ไปดูร้านค้าส่ง เคยอยู่ในเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับร้านค้า ในวงการค้าเนี่ยมันจะมีผู้ผลิต นะฮะค้าส่งค้าปลีก นะครับ มาถึงมือผู้บริโภค รู้ไหมครับว่า ร้านค้าส่งเนี่ยเขากำไรเท่าไหร่ เขากำไรนิดเดียวนะพี่น้องพี่น้องรู้ไหมว่าเบียร์ลังหนึ่งเนี่ยสมมติว่าเบียร์ลังหนึ่ง เบียร์ลังหนึ่งเนี่ย สิบสองขวดหรือหรือเหล้าลังหนึ่งเนี่ย มันสิบสองขวดยี่สิบสี่ขวดก็แล้วแต่ พี่น้องว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่ ขายยกลัง กำไรแค่ไม่กี่บาทเองนะพี่น้อง ไม่กี่บาทเองแล้วขนมห่อใหญ่ที่เป็นแบบว่าในนั้นมีสี่สิบห้าสิบห่อเนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่ากำไรกี่บาท กำไรแค่เศษสตังค์กำไรแค่บาทนะหลักไม่ไม่ถึงสิบบาทนะพี่น้องเพราะฉะนั้น การค้าขายเนี่ย คนที่เขารวยเนี่ยเขาไม่ได้รวยทีละล้านสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านไม่ใช่นะพี่น้องเรากำลังเข้าใจผิดนะถ้าหากว่าเรา เราเมินเงินสลึงเมินเงินห้าสิบเงินเมินเงินบาทเมินเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจผิดใหญ่เลยทางของความรวยเนี่ย มันคือทางที่ มีเงินไหลเข้ามาตลอดเวลาต่อให้มันเป็นบ่อน้ำเล็กๆแค่หยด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 แต่มันถ้ามันมาทุกทิศทุกทางนะพี่น้องครับถ้ามันมาทุกทิศทุกทางต่อให้มันมาทีละสิบยี่สิบ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเก้าสิบบาทร้อยบาทหรือแม้แต่ครั้งละบาทก็แล้วแต่แต่ถ้ามันหยดเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านครั้งมาจากทุกทิศทุกทางนั่นแหละครับคือความรวยเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันพี่น้องที่เคารพก็คือว่าเงินคืออากาศคืออะไรเงินคืออากาศเงินคืออากาศอยากให้พี่น้องตัด หรือว่าเลิกแนวคิดที่ว่าทำมาหากิน ทำมาหากิน ทำมาหาเงินนะทำมาหากินทำมาหาเงินนะครับ เอ่อทำ อาชีพนะครับ